สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามโครงการตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตแก่เยาวชนที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงอังกาบบุญยัตถิติบ้านคลองวายตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงมโนราตอนพรานบุญจับนางมโนราด้วยบ่วงนาคบาทของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนสามัคคีจังหวัดชุมพร จากนั้นทรงเปิดป้ายโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงอังกาบบุญยัตถิติบ้านคลองวายซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองวายเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงอังกาบบุญยัตถิติบ้านคลองวายเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ท่านผู้หญิงอังกาบบุญยัตถิติพระอาจารย์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตามพระราชประสงค์ด้วยทรงรำลึกถึงพระคุณท่านผู้หญิงอังกาบอดีตผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดาและอดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นบุคคลผู้มีภูมิรู้ภูมิปัญญาความสามารถและความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะเสียสละและอุทิศตนพัฒนาการศึกษาแก่เยาวชนซึ่งเป็นทรัพยากรของชาติ ปัจจุบันท่านผู้หญิงอังกาบเป็นกรรมการสภาสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา นอกจากนี้ได้พระราชทานอาคารเรียนขนาด เก้า ห้องเรียนหนึ่งหลังพร้อมงบประมาณปรับปรุงห้องน้ำจัดซื้อโต๊ะเก้าอี้เครื่องคอมพิวเตอร์รวมทั้งระบบไฟฟ้าและโรงอาหารให้ถูกสุขลักษณะกว่า เก้า ล้านบาท โรงเรียนเปิดสอนระดับก่อนประถมศึกษาถึงประถมศึกษามีนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนครูตชดและครูอัตราจ้าง สิบสอง คน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนสูงขึ้น โอกาสนี้ทรงฟังรายงานการแก้ไขปัญหาของโรงเรียนในความรับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด จำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน อาทิ ผลการวัดและประเมินผลความสามารถด้านการฟังและการพูดในชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม พบว่าการฟังพูดอ่านเขียนมีแนวโน้มดีขึ้นต่อเนื่อง จัดครูอบรมนักเรียนที่มีปัญหาเพิ่มเติมผ่านออนไลน์ทุกวัน ไม้ผลและถั่วเมล็ดแห้งรวมถึงน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอทุกโรงเรียนและได้ปรับปรุงจัดหาน้ำดื่มคุณภาพให้โรงเรียนที่มีปัญหาแล้ว ในการนี้มัคคุเทศก์น้อยนำทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆอาทิการฝึกวิชาชีพนักเรียนการทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติผ้ามัดย้อมนาโนจากสีธรรมชาติและแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมเป็นผ้าพันคอกระเป๋ายางมัดผมและปกสมุด กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันสอนให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้อาชีพทางการเกษตรครบวงจรตั้งแต่การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจนถึงการนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ ด้านปศุสัตว์เพาะขยายพันธุ์สุกรเริ่มเลี้ยงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สอง ตัว ปัจจุบันขยายพันธุ์ได้ถึง แปด ตัวเป็นพ่อพันธุ์ หนึ่ง ตัวแม่พันธุ์ สอง ตัวและลูกสุกร ห้า ตัวลูกสุกรจำหน่ายให้โรงเรียนอื่นและชุมชนส่วนมูลทำเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ใช้ในกิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน กรมชลประทานช่วยสร้างฝายบ้านคลองวายพร้อมระบบท่อส่งน้ำและบ่อพักน้ำทำให้โรงเรียนและราษฎรมีน้ำเพียงพอ ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนอนุบาลเรื่องการประดิษฐ์ภาชนะจากใบไม้ การประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันแปรรูปผลผลิตเช่นเค้กกล้วยหอมและผลิตภัณฑ์ชุมชนเช่นทุเรียนทอดน้ำผึ้งและปลาดุกเปรี้ยว นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์เภสัชกรพยาบาลจากโรงพยาบาลวิภาวดีโรงพยาบาลท่าโรงช้างหน่วยแพทย์กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด และทันตแพทย์จากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลตรวจรักษาโรคทั่วไปและทันตกรรมแก่นักเรียนและประชาชนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โรคที่ตรวจพบมากที่สุดคือโรคทางเดินหายใจและโรคทางเดินอาหาร ด้านหน่วยทันตกรรมขูดหินน้ำลายอุดฟันถอนฟันฝ่าผ่าฟันคุดเคลือบหลุมร่องฟันและฟลูออไรด์เป็นการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้ดีขึ้น
การเสด็จ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์หนึ่งตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสง เดิมชื่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชาสันติบางเตาอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติซึ่งเคยเป็นพื้นที่แทรกแซงของคอมมิวนิสต์ภายหลังได้รับบริจาคที่ดินราษฎรในพื้นที่จึงทำหนังสือขอจัดตั้งโรงเรียนและเปิดสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนำนักเรียนออกค่ายอาสาพัฒนาร่วมกันก่อสร้างอาคารเรียนถาวรได้ขออนุมัติเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์หนึ่งจนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชทรัพย์ก่อสร้างอาคารเรียนและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกแบบไปกลับ มีนักเรียนรวมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนครูตชดแปดนายเป็นครูทายาทเจ็ดนายและครูอัตราจ้างสี่คนมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่กำลังศึกษาอยู่สิบคน ทอดพระเนตรกิจกรรมฝึกวิชาชีพสานบรรจุภัณฑ์จากทางมะพร้าวนำใบมะพร้าวที่มีมากมาสานเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆแปรรูปมะพร้าวเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสบู่น้ำมันมะพร้าวครีมบำรุงผิวชนิดก้อนและริบบาล์ม มีกลุ่มพัฒนาอาชีพบ้านบางเตาเป็นปราชญ์ชาวบ้านช่วยถ่ายทอดความรู้ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน Project Approach เป็นการพัฒนาแบบองค์รวมให้เด็กทุกระดับชั้นได้ตัดสินใจเลือกเรียนในสิ่งที่สนใจในเชิงลึกช่วยพัฒนาทักษะทางกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้รู้จักลำดับขั้นตอนรู้จักแก้ไขปัญหา ทอดพระเนตรการแสดงอนุรักษ์เชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนซึ่งเป็นการขับร้องเพลงประกอบจินตลีลาแสดงภูมิหลังความเป็นมาและวิถีชีวิตของชุมชนตำบลบางสวรรค์ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันปลูกผักหมุนเวียนเพาะเห็ดนางฟ้าและเลี้ยงสัตว์ผลผลิตเพียงพอบริโภคได้ตลอดทั้งปีผลผลิตที่เหลือนำไปแปรรูปและถนอมอาหารเป็นไข่เค็มสมุนไพรใบเตยอัญชันและปลาดุกร้าส่งขายและแจกจ่ายในชุมชน ด้านคุณภาพน้ำดื่มใช้น้ำผ่านเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ กิจกรรมห้องสมุดส่งเสริมการอ่านเล่านิทานภาษาอังกฤษเรื่องหมาน้อยผู้มาใหม่ The Story of the Novice Puppy ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกและสี่ช่วยพัฒนาทักษะการอ่านทักษะภาษาการคิดวิเคราะห์สรุปใจความสำคัญและให้ข้อคิดเห็นจากการอ่านได้ ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ชุมชนกลุ่มสัมมาอาชีพบ้านบางเตาและผลิตภัณฑ์กลุ่มเครือข่ายกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลตำบลน่านดินแดงอำเภอพระแสงอาทิ ผ้าพิมพ์ลายจากดอกไม้ใบไม้ตะกร้าเบญจรงค์จากเชือกฟางและน้ำผึ้งเป็นต้น จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรวจรักษาประชาชนปัจจุบันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาดชุมชนและโรงเรียนจึงร่วมกันเฝ้าระวังด้วยการสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อย่างเคร่งครัด ทรงเยี่ยมหน่วยทันตกรรมพระราชทานจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ประธานองคมนตรีประชุมคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสและมอบโอวาทแก่ศิษย์พระดาบสประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารสำนักงานมูลนิธิพระดาบสและโรงเรียนพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มีระเบียบวาระที่สำคัญอาทิรายงานผลการปฏิบัติงานสำนักงานมูลนิธิพระดาบสโรงเรียนพระดาบสโรงเรียนลูกพระดาบสโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้การพิจารณางบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการจัดกิจกรรมหาทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มาพบกับศิษย์พระดาบส
ช่วงบ่ายประธานองคมนตรีมอบโอวาทแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่
รุ่นที่สี่สิบแปดในวันนี้นะคะ ซึ่ง
สี่สิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คนซึ่งเป็นผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและขาดแคลนทุนทรัพย์ มูลนิธิพระดาบสโดยโรงเรียนพระดาบสรับเข้าศึกษาและจะสำเร็จการศึกษาในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนพระดาบสขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แบบอยู่ประจำเพื่อฝึกอบรมให้ความรู้ทั้งทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตตลอดหนึ่งปีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายพระราชทานทุนการศึกษาค่าเรียนอาหารและที่พักแก่ผู้ยากจนและได้โอกาสทางการศึกษาให้นำไปประกอบสัมมาชีพเลี้ยงตนเองครอบครัวและสังคม ปัจจุบันเปิดสอนวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสใน แปด หลักสูตรได้แก่หลักสูตรช่างไฟฟ้าหลักสูตรช่างอิเล็กทรอนิกส์หลักสูตรช่างยนต์หลักสูตรการเกษตรพอเพียงหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงหลักสูตรเคหบริบาลหลักสูตรช่างไม้เครื่องเรือนและงานสีอาคารและหลักสูตรช่างเชื่อมมีผู้สำเร็จการศึกษาแล้ว สี่สิบเจ็ด รุ่นจำนวน สองพันแปดร้อยสี่สิบ คน องคมนตรีประชุมติดตามความก้าวหน้าการจัดทำห้องนิทรรศการงานโครงการหลวงภายในอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวง วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้าการจัดทำห้องนิทรรศการงานโครงการหลวงภายในอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงเพื่อเป็นศูนย์กลางถ่ายทอดประวัติศาสตร์ปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดเตรียมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชาสืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริ นำเสนอด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในรูปแบบการเรียนรู้เสมือนจริงถ่ายทอดเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเผยแพร่ความรู้ตามรูปแบบโครงการหลวงสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงและพื้นที่ราบอย่างยั่งยืน
ค่ะทั้งนี้นะคะฝ่ายนโยบายและแผนนะคะร่วมกับสำนักอำนวยการผู้บริหารในส่วนของ
ช่วงบ่ายตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์และไฮโดรโปนิกตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์จากเศษผักที่เหลือจากการตัดแต่งของโรงคัดบรรจุผลิตผลและโรงงานแปรรูปพัฒนาและนำเข้ากระบวนการผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำและปุ๋ยมูลไส้เดือนดินเป็นการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า
ที่เราห่วงคือว่ารู้ว่า คนมาเรียนรู้เนี่ยเรียนรู้ก็ตามกำลัง
ผลิตได้แล้วกว่า หนึ่งหมื่น ตันใช้ผลิตผักปลอดสารพิษและผักอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร มูลนิธิวางแผนต่อยอดโครงการพัฒนานี้เป็นฐานการเรียนรู้ของสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงสำหรับสาธิตและถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกผักไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษและปลอดไนเตรตนอกจากนี้ได้วิจัยและพัฒนาสูตรปุ๋ยไฮโดรโปนิก เอ บี และสารละลายธาตุอาหารพืชอินทรีย์เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานปุ๋ยในราคาถูกด้วย
แต่ลูกน้องมีข้าวกินนั่นแหละเออไปจ้างผู้รับเหมาผู้รับเหมามันก็เอากำไรอะแหละ
องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครนายกเป็นวันที่สอง พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการตรวจเยี่ยมโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาพระอำเภอเมือง